ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับ วันนี้เราก็ออกมาเอา เวฟแดงนะครับ ไปลองท่อนะครับ ท่อโบ้สวนดอกไม้นะครับ โอ้โห อากาศเย็นจัดตอนนี้ก็ออกมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ รีบตื่นแล้วก็รีบมาทำคลิปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะครับ เดี๋ยวช่องมันเหงาอีก แต่ว่า เสียงนี่ผมว่าถือว่าใช้ใช้ได้เลยนะ แต่ว่า ดังใช้ได้อ่ะเออ ตำรวจมาจับนี่คือไม่ต้องถามเลยอ่ะมึงโดนแน่ไอ้สัตว์ ไม่รอดอ่ะทุกคนเออ ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้ไปลองครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ คือผมว่ามันน่าจะได้สัก ร้อยยี่สิบก็พอละเออ เอาสักร้อยยี่สิบ เพราะว่าท่อนี่มัน โล่งด้วยนะครับมันสเต็ปแบบว่าผมสั่งมาลูกห้าสี่นะครับ ไม่รู้ลูกเดิมมันจะวิ่งได้ไหมนะครับ เพราะว่าดูคอแล้วก็คอมันก็ใหญ่มากนะครับ ไปเราไปทางเลี่ยงนะครับ <laughs> ทางเลี่ยงตำรวจนะครับ โอ้โห รถโยกเลยโยกเป็นตับเลยสัตว์ ก็เดี๋ยวให้น้องมันเติมน้ำมันก่อนนะครับ โอเค น้องชมพูปะเนี่ย เฮ้ยนี่มันน้องชมพูปะเนี่ย <laughs> รถพี่เบลปะเนี่ย <laughs> เยดโดเหมือนจัด ไปนะครับตอนตอนนี้มันก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ แต่ไม่มีตังค์ ครับก็เติมน้ำมันไม่มีตังค์แล้วครับ ก็เราต้องมาทางเลี่ยงนะครับ ไปทางหลักไม่ได้นะครับ ทางหลักก็นายหลักด้วยนะครับนายตั้งด่านนะครับ เราก็เลยต้องไปทางเลี่ยงกันก่อนนะครับทุกคนครับ เอออยู่ยากนะครับ คือไอ้ผมมันท่อดังก็จริงนะครับแต่ผมไม่ได้แบบว่าเว้นไปแบบ เออมามาเบิ้ลท่ออะไรพวกนี้นะครับ ลำบากนะครับ ความรู้สึกตอนขี่ท่อนี้ครับ คือมันขี่แล้วมันเสียวหลังนะครับ <laughs> คือมันต้องระแวงหลังอะครับ มันต้องดูหลังตลอดนะครับ คือแบบว่าข้างหลังมี ซี บี อาร์ ไหม มี มีรถตำรวจตามมาไหมนะครับ มันเสียวหลังนะครับ แต่สัตว์คือมันดังนะ ดังเกิน แต่นั่นแหละครับ เราก็ต้องขี่ดีๆนะครับ อย่าไปกวนตีนเขานะ ขี่ดีๆไม่โดนอยู่แล้วครับ ถ้าไม่เข้าด่านไม่อะไรพวกนี้ก็ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ เออ ก็ขี่กันระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้ตำรวจแรงมากนะครับ แรงกว่ารถผมอีกนะครับ ตำรวจนะครับ <laughs> เอ้ย กลัวโดน ซี บี อาร์ สวนไอ้สัตว์ ก็แต่ว่าบิดตอนบิดนี่ต้นๆคือมาดีอยู่นะครับ บิดมาบิดมาอยู่นะ เออ เดี๋ยวไปลองจับ จี พี เอส ให้ดูกันนะครับ จับขำๆเล่นๆนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวพอไล่สเตอร์ ไล่แคมตัวเดียวเสร็จนะครับ ก็จะอัพสเต็ปนะครับ ตอนนี้ก็ ตังก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไล่คันนี้ไม่เสร็จนะครับ ก็รอไล่ให้จบก่อนนะครับ จบไปทีละสเต็ปสเต็ปนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นสเตอร์ สิบห้า สิบห้าสามสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ประมาณเออสิบห้าสามสิบนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ว่ามันจะตัดสัก ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เออเย็นเย็น
โวไม่โวเอานี่นะ
อ๋อไปก่อน โอเค ได้อยู่วะ เออ ถือว่าได้อยู่นะครับ มาอยู่มาอยู่ไม่วูบนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปที่ประจำนะครับ หมอกโคตรเยอะ ก็มาตอนเช้าเลยครับ เปลี่ยนเวลาแล้วครับ เย็นๆครับ อากาศเย็นๆเย็นจัด เฮ้ยมีหมาด้วยว่ะ เฮ้ย จะกัดกูไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ก็ท่อความรู้สึกมัน ก็ ท่อนะครับ ความรู้สึกมันก็ ถามว่าดึงดีไหมมันก็ดึงอยู่นะครับ ช่วงต้นดึงอยู่แต่ว่าช่วงปลายก็ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ก็จะมาลองกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ